ายหรือไม่ตาย ถ้าตายก็ตอบไปเลยเป็นสองแปดแปดหรือสองแปดเก้าแล้วแต่กรณี แต่ถ้าไม่ตาย ก็แค่บวกมาตราแปดสิบเข้าไปครับ เห็นไหมดังนั้นใช้ปืนยิงไปที่ศีรษะ เจตนาฆ่าไหมอะ เจตนาฆ่าสมมติเฉี่ยวหูเฉี่ยวเส้นผมไปนิดเดียวหรือไม่โดนเฉี่ยวไปนิดเดียว เราต้องตอบนะว่าเมื่อไปสายเจตนาฆ่าซะแล้วใช้อาวุธร้ายแรงทำต่ออวัยวะสำคัญ ถ้าไม่ตายไม่โดนนะครับ เนี่ยก็ถือว่าไม่ตายด้วยไหม เราก็บวกแปดสิบเข้าไปแค่นั้นเองดูแค่ว่าตายหรือไม่ตายแต่ถ้าไปสาย ของเจตนาทำร้าย ถ้าไปสายของเจตนาทำร้ายเนี่ยให้ดูผลที่เกิดครับว่าผลเป็นยังไง ถ้าทำร้ายแล้วไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายเช่นเป็นแค่รอยแดงนะฟกช้ำเลือดซิบๆแบบนี้จะเป็นระหุโทษสามเก้าหนึ่งนะแต่ถ้าผลที่เกิดมันเกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจเช่นหัวแตกเนี่ยศีรษะแตกมันก็จะไปเข้า สองเก้าห้า นั้นตอบสองเก้าห้านะ ให้ดูผลที่เกิดไง แต่ถ้าสมมติว่าเกิดการสาหัสเลยมันอยู่ในสองเก้าเจ็ดเดี๋ยวจะเรียนกันนะครับสองเก้าเจ็ดก็จะมีตาบอดหูหนวกลิ้นขาดเสียคานประสาทเสียอวัยวะสืบพันธุ์หรือความสามารถในการสืบพันธุ์มีเยอะแยะมากเดี๋ยวเราไปเรียนกัน ถ้าได้ความเป็นสาหัสเนี่ย นะก็ต้องมาตอบที่สองเก้าเจ็ด นะครับแต่ถ้าการทำร้ายนั้นเนี่ย ไม่ได้มีเจตนาฆ่านะแต่มีเจตนาทำร้ายแล้วเป็นผลให้เขาถึงแก่ความตายอันนี้ต้องมาตอบที่สองเก้าศูนย์ครับ เข้าใจเนาะดังนั้นถามหน่อย ถ้าสมมติว่าเอาปืนยิงไปที่ศีรษะ ปรากฏโดนตาตาบอดตาบอดถือเป็นเหตุหนึ่งของสาหัสตามสองเก้าเจ็ดวงเล็บที่หนึ่ง แต่ถามว่าเรื่องนี้ต้องมาตอบสองเก้าเจ็ดวงเล็บหนึ่งไหม คำตอบคือไม่ใช่ครับ เราตั้งต้นก่อนสิเจตนาอะไรอะ การใช้ปืนยิงไปที่ศีรษะมันเจตนาฆ่านี่นะ ดังนั้นเมื่อเจตนาฆ่าดูแค่ว่าตายหรือไม่ตาย นะถ้าตายก็ตอบไปเลยสองแปดแปด สองแปดเก้าแต่ถ้าไม่ตายก็บวกแปดสิบเข้าไปนะครับเข้าใจเนาะอย่าหลงนะบางทีเอาเหตุสาหัสมาหลอกท่าน ให้ท่านหลงว่าจะเป็นสองเก้าเจ็ดแต่ท่านต้องตั้งต้นที่ถูกก่อนว่าเป็นฆ่าหรือทำร้ายนะครับเข้าใจนะนี่คือดูเจตนาหาผลที่เกิดและสุดท้ายครับอย่าลืมเปิดสองแปดเก้าปรับเข้าเหตุฉกรรจ์ อันนี้เตอร์คิดเองนะเอาไปใช้ได้เลยนะครับดูเจตนาหาผลที่เกิดแล้วก็อย่าลืมเปิดสองแปดเก้า ดูเจตนาเข้าใจแล้วต้องดูว่าฆ่าหรือทำร้ายถ้าฆ่าเนี่ย ตั้งต้นเป็นเจตนาฆ่าซะแล้วไม่ไปสองแปดแปดก็สองแปดเก้า ถ้าไม่ตายก็แค่บวกแปดสิบ นะครับ แต่ถ้าเป็นเจตนาทำร้ายให้ดูต่อไปว่าผลที่เกิดเป็นยังไง นะครับก็จะมีทั้งสองเก้าห้า สองเก้าเจ็ดแล้วก็สองเก้าศูนย์มีตั้งแต่ ได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจนะสาหัสแล้วก็ตาย ทีนี้ ความยาก สุดๆจริงๆไม่ยากหรอกแต่แค่ต้องปรับบทให้ถูกว่าเป็นเลขมาตราไหน อย่าลืมเปิดสองแปดเก้านะครับเพราะว่าอะไร คือถ้าเป็นกรณีของเจตนาฆ่าเนี่ยนะปกติเป็นสองแปดแปดใช่ไหมถ้าเป็นการฆ่าพ่อฆ่าตำรวจฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน อันนี้มันต้องไปตอบที่สองแปดเก้าวงเล็บไหนก็แล้วแต่กรณีข้อจริงไปนะครับ ส่วนถ้าเป็นกรณีของเจตนาทำร้าย นะ ถ้าเป็นเจตนาทำร้ายเช่น ทำร้าย พ่อตัวเองเนี่ยนะจนพ่อหัวแตก อันนี้โดยหลักเจตนามันทำร้ายไงผลที่เกิดหัวแตกเป็นสองเก้าห้า ประเด็นคืออย่าลืมมาเปิดสองแปดเก้านะครับเพราะว่าเฮ้ยคนที่คุณทำร้ายจนหัวแตกเนี่ยเป็นพ่อคุณ มันต้องไปตอบที่อะไรครับสองเก้าหกเพราะอะไรสองเก้าหกบอกว่าถ้าการทำร้ายตามสองเก้าห้ามีลักษณะประการหนึ่งประการใดตามสองแปดเก้าก็ต้องไปตอบที่สองเก้าหก นะครับมันมาจากสองเก้าห้าบวกสองแปดเก้าแหละที่เขาจำอะว่าได้สองเก้าหกแต่ติวเตอร์ชอบจำเป็นภาพแบบนี้เข้าใจกว่านะครับ อ่ะอีกอันหนึ่ง เจตนาทำร้าย นะเช่นทำร้ายพ่อตัวเองปรากฏพ่อตาบอดอย่างเงี้ยตาบอดเป็นการสาหัสโดยหลักผิดสองเก้าเจ็ดถูกไหมทำร้ายจนตาบอดเป็นสาหัสผิดสองเก้าเจ็ดวงเล็บหนึ่งแต่คนที่คุณทำร้ายถ้าเป็นพ่อเป็นตำรวจหรือเป็นการทำร้ายสาหัสโดยไตร่ตรองไว้ก่อนอันนี้ก็ต้องมาตอบที่สองเก้าแปด นะครับเข้าใจเนาะ ส่วนทำร้ายตายปกติการทำร้ายตายเป็นสองเก้าศูนย์ครับ การทำร้ายตายเป็นสองเก้าศูนย์วรรคหนึ่งถ้าการทำร้ายตายนั้นเนี่ยคนที่คุณทำร้ายตายเป็นพ่อเป็นตำรวจหรือเป็นการทำร้ายตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเข้าลักษณะหนึ่งใดตามสองแปดเก้าอันนี้ต้องมาตอบที่สองเก้าศูนย์วรรคที่สอง เข้าใจเนาะ นะครับแต่ถ้าเป็นสามเก้าหนึ่งเนี่ยสามเก้าหนึ่งจะไม่มี เหตุที่ทำให้ต้องรับโทษหนักขึ้นนะครับไม่ว่าสามเก้าหนึ่งกับคนธรรมดากับพ่อกับแม่กับตำรวจหรือโดยไตร่ตรองไว้ก่อนก็จะผิดแค่สามเก้าหนึ่งนะโอเคนะนี่แหละคือ step ทั้งหมดนะครับในการวินิจฉัย จำได้เนาะ ดูเจตนาหาผลที่เกิดและสุดท้ายอย่าลืมเปิดสองแปดเก้านะครับ อย่าลืมเปิดสองแปดเก้านะบางทีเนี่ยท่านรู้สองเก้าห้า สองเก้าเจ็ด สองเก้าศูนย์รู้แต่ท่านลืมปรับอะว่าเฮ้ยลืมไปเนี่ยมันเป็นการทำร้ายพ่อนี่นะเป็นการทำร้ายสาหัสโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนี่นะเป็นการทำร้ายตายที่ทำต่อเจ้าพนักงานนี่นะต้องมาปรับด้วยครับนะ step ก็ไม่ได้ยากครับ step ก็ไม่ได้ยากเนาะมันเหมือนขยับไปหนึ่ง step อะถ้าสองเก้าห้านะถ้าสองเก้าห้าแล้วมีเหตุตามสองแปดเก้าก็จะไปที่สองเก้าหก เห็นไหมขยับไปหนึ่งอะ ถ้าเป็นการทำร้ายสาหัสโดยหลักเป็นสองเก้าเจ็ด ถ้าเข้าลักษณะตามสองแปดเก้ามันก็จะเป็นสองเก้าแปด ส่วนสองเก้าศูนย์มีสองวรรคถูกไหมถ้าเป็นการทำร้ายตายปกติเป็นสองเก้าศูนย์วรรคหนึ่งแต่ถ้าการทำร้ายตายนั้นเนี่ยมันเข้าเหตุตามสองแปดเก้าด้วยเช่นทำร้ายพ่อตายทำร้ายตำรวจตายทำร้ายตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนอันนี้ต้องมาตอบขยับมาหนึ่งอันก็คือสองเก้าศูนย์วรรคสองเช่นเดียวกันปกติเจตนาฆ่าเป็นสองแปดแปดถ้าเป็นการฆ่าพ่อฆ่าตำรวจฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนก็จะขยับไปอันหนึ่งก็จะเป็นสองแปดเก้าเข้าใจนะ นะครับนี่แหละนะครับถ้าท่านเข้าใจตรงนี้ท่านก็จะจำได้หมดเลยนะครับไอ้ส่วนมันจะมีสูตรจำอีกวิธีหนึ่งที่เขาจะจำอ่ะ เดี๋ยวจะเขียนให้ก็ได้เขาจำเป็นแบบเนี่ยสองเก้าห้าบวกสองแปดเก้าเท่ากับสองเก้าหกใช่ไหมสองเก้าเจ็ดบวกสองแปดเก้าได้สองเก้าแปด สองเก้าศูนย์วรรคหนึ่งบวกสองแปดเก้าเท่ากับสองเก้าศูนย์วรรคสองใช่ไหมมีอีกสองแปดแปด บวกสองแปดเก้าเท่ากับ สองแปดเก้า แต่ท่านต้องเข้าใจที่มาที่ไปเนาะซึ่งดรได้อธิบายไปหมดแล้ว มันก็เป็นที่มาที่เขาจำสูตรกันแบบนี้ นะครับโอเคนะก็เป็นอันจบในส่วนของเรื่องของเจตนาฆ่านะครับทีนี้เดี๋ยวติวเตอร์จะพาไปดูเรื่องเรื่องหนึ่งครับคือเรื่องของสองเก้าสองแล้วก็สองเก้าสามซึ่งเป็นความผิดที่อยู่ในหมวดชีวิตเหมือนกันแต่ว่าเป็นมาตราที่เรียกว่าค่อนข้างหลืบแต่เคยออกข้อสอบมาอยู่นะครับ สองเก้าสองก่อนแล้วกันสองเก้าสองเนี่ยเป็นเรื่องของการกระทำด้วยการปฏิบัติอันทารุณเพื่อให้คนอื่นฆ่าตัวเอง นะองค์ประกอบก็จะมีอยู่นะผู้ใด กระทำด้วยการปฏิบัติอันทารุณหรือด้วยปัจจัยคล้ายคลึงกัน นะครับแก่บุคคลซึ่งต้องพึ่งตนในการดำรงชีพนะเพื่อให้บุคคลนั้นทำไมครับฆ่าตัวเอง นะครับนั้นสังเกตได้หน่อยไอ้ความผิดตามสองเก้าสองเนี่ย มันคือกรณีที่ ใครก็ตามนะไปทำการ ปฏิบัติอันทารุณหรือด้วยปัจจัยคล้ายคลึงกันก็คืออาจจะเป็นการทรมานร่างกายหรือจิตใจอ่ะให้อดอาหารเนี่ยใช้ทำงานอย่างหนักแล้วก็ทุบตี เปิดเสียงดังไม่ให้หลับไม่ให้นอน นะแล้วก็ทำต้องทำต่อบุคคลซึ่งต้องพึ่งตนในการดำรงชีพนะครับ ดังนั้นเนี่ยสองเก้าสองเนี่ยผู้กระทำกับตัวของผู้ถูกกระทำเนี่ยเขาต้องมีความสัมพันธ์กันนะครับก็คือต้องเป็นคนที่ต้องพึ่งพากันในทางดำรงชีพนะไม่จำกัดเฉพาะตามกฎหมายนะไม่จำกัดเฉพาะบิดามารดาบุตรที่ต้องมีกฎหมายเขียนไว้ว่าต้องอุปการะเลี้ยงดูซึ่งกันและกันมันรวมไปถึงบุคคลอื่นตามความเป็นจริงด้วย นะเช่นลูกจ้างเงี้ยคนใช้เงี้ยเป็นบุคคลที่ ตามความจริงอ่ะที่ต้องพึ่งตนในการดำรงชีพใช่ไหมนะให้เงินเดือนอย่างเงี้ยลูกจ้างคนใช้อย่างเงี้ย นะครับ เพื่อให้บุคคลนั้นฆ่าตัวเอง อันนี้เป็นองค์ประกอบในเรื่องของ เจตนาพิเศษหรือว่ามูลเหตุชักจูงใจนะครับคือการที่คุณทำแบบนี้การที่คุณไปให้เขาอดอาหารไปทุบตีเขา ก็ต้องมีเจตนาพิเศษเพื่อให้เขาฆ่าตนเองตาย นะครับนี่คือเจตนาพิเศษนะเรื่องนี้สองเก้าสองจะผิดก็ต้องมีเจตนาพิเศษในเรื่องนี้ด้วยคือต้องทำการปฏิบัติอันทารุณเพื่อให้บุคคลอื่นฆ่าตัวเองนะครับ และจะเป็นความผิดสำเร็จก็ต่อเมื่อ นะครับบุคคลนั้นเนี่ย ได้ฆ่าตัวเองหรือได้มีการพยายามฆ่าตัวเองนะครับโอเคเนาะ สังเกตเนาะแม้จะ พยายามฆ่าก็ผิดสำเร็จแล้ว นะครับ จำไว้ว่าไอ้บุคคลนั้นเนี่ย ที่ต้องพึ่งตนในการดำรงชีพและถูก ทรมานเนี่ยปฏิบัติอันทารุณเนี่ยนะครับต้องลงมือฆ่าตัวเองด้วยความสมัครใจนะครับส่วนจะสำเร็จหรือไม่ ไม่ใช่ข้อสำคัญครับ เพราะว่าแม้พยายามฆ่าตัวเองก็ถือว่าผิดสำเร็จแล้วนะโอเคมีข้อสังเกตนิดนึงแม้ว่าบางทีเนี่ย จะมีการปฏิบัติการอันทารุณก็จริงเช่นนายจ้างให้ลูกจ้างเนี่ยอดมื้อกินมื้อเลย ไม่ให้กินข้าว หวังให้ลูกจ้างฆ่าตัวเองตายแต่ลูกจ้างนี่ใจแข็งใจแกร่งเหมือนหินผาเลย ไม่ยอมฆ่าตัวเองครับ ถามว่าแบบนี้นายจ้างจะผิดสองเก้าสองไหม ผิดพยายามสองเก้าสองไหมคำตอบคือ ไม่ผิดครับแม้พยายามก็ไม่ผิดเพราะอะไรสองเก้าสองกำหนดไว้ชัดเจนว่าจะเป็นความผิดก็ต่อเมื่อลูกจ้างหรือว่าผู้ที่ต้องพึ่งตนเนี่ย ได้มีการฆ่าหรือพยายามฆ่าตัวเองแล้วเท่านั้น นะถ้าใจแข็งไม่ยอมทำก็ไม่ผิดนะครับเข้าใจเนาะ และอย่าลืมนะไอ้เรื่องเจตนาพิเศษต้องมีด้วยนะต้องทำการอดอาหารให้เขาอดอาหารทุบตีก็เพื่อให้เขาฆ่าตัวเองถ้า อ่าเป็นตัวอย่างอาจารย์เนาะถ้าทำการปฏิบัติอันทารุณเพื่อจะแกล้งเฉยๆหรือเพื่อให้ลาออกเฉยๆไม่ได้มีเจตนาวิสัยถัดไปนะประเด็นมาตราสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือมาตราสามร้อยสิบทวิครับ สามหนึ่งศูนย์ทวิเนี่ยมันคือการหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่นนั่นแหละนะฮะแล้วก็มันมีคำนี้เพิ่มมาคือ และให้ผู้อื่นนั้นเนี่ย กระทำการใดให้แก่ ผู้กระทำหรือบุคคลอื่น นะเช่นฉุดสุดสวย มาขังไว้แล้วบังคับให้โทรศัพท์ไปหาพ่อเงี้ย นะครับ หรือให้เย็บผ้าเงี้ยถือว่านอกจากจะหน่วงเหนี่ยวกักขังแล้ว มันยังให้ไอคนที่ถูกหน่วงเหนี่ยวคนถูกกักขังเนี่ยทำการใดให้กับตัวของผู้กระทำหรือบุคคลอื่นอันนี้ก็จะผิดที่สามหนึ่งศูนย์ทวิ ดังนั้นเอาง่ายๆสามหนึ่งศูนย์ทวิเนี่ยหลักจะเหมือนกับสามหนึ่งศูนย์เป๊ะเลยแต่ว่าจะไปเพิ่มในส่วนขององค์ประกอบความผิดนะครับก็คือให้ผู้อื่นนั้นเนี่ยกระทำการใดให้แก่ผู้กระทำหรือบุคคลอื่นเช่นจับมาขังเพื่อใช้แรงงานเนี่ยหรือจับมาขังแล้วให้ทำงานเป็นโสเภณีหรือตัวอย่างของท่านอาจารย์เนี่ยนะครับคือจับมาแล้วให้โทรศัพท์ ไปหาพ่อให้เงินมาให้ตัวผู้จับมาหน่อย อันนี้ก็ถือว่าต้องผิดสามหนึ่งศูนย์ทวิด้วยนะครับโอเคนะข้อสังเกตคือว่าผลประโยชน์จากการกระทำเนี่ยจะตกกับใครไม่สำคัญนะครับอาจจะตกแก่ผู้กระทำเองก็ได้หรือตกแก่บุคคลที่สามคนอื่นก็ได้ถ้าหากทำไปเพราะโดนบังคับยังไงก็ถือว่าผิดสามหนึ่งศูนย์ทวิครับ โอเคนะอาจจะเป็นเพราะเนี่ยดำจับแดงมาขังแล้วบังคับให้เย็บผ้า แต่ไม่ใช่ให้กับแดงนะไม่ใช่ให้กับดำนะขออภัยไม่ได้ให้กับตัวผู้กระทำนะแต่ให้กับคนอื่นก็ถือว่าผิดสามหนึ่งศูนย์ทวิแล้ว นะอีกมาตราหนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง ง่ายๆเหมือนกับสามหนึ่งศูนย์เลยเหมือนกับสามหนึ่งศูนย์เป๊ะเลยนะ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากเจตนาเป็นประมาทแค่นั้นเอง นะครับทีนี้ถัดไปในอีกความผิดฐานหนึ่งความผิดฐานเรียกค่าไถ่ครับความผิดฐานเรียกค่าไถ่เนี่ยให้ท่านนี่คือตัวบทนะให้ท่านดูภาพนี้เลยนะครับ ความผิดฐานเรียกค่าไถ่เนี่ยก็เพิ่งออกไปเมื่อสมัยที่แล้วนี่เองอยู่ในมาตราสามร้อยสิบสาม นะครับมันก็จะมีองค์ประกอบภายนอกอยู่นะก็คือผู้ใดนะทำการอย่างใดหนึ่งต่อไปนี้นะครับให้ท่านดูดีๆ ตรงนี้นะถ้าเป็นวงเล็บหนึ่ง เอาตัวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไป นะไม่ว่าเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ผิดนะเอ่อคือเนี้ยวงเล็บหนึ่งเนี่ยมันก็จะผิดสามหนึ่งเจ็ดอยู่ด้วยในตัว นะส่วนวงเล็บสองวงเล็บสองนี่เป็นกรณีการเอาตัวบุคคลอายุกว่าสิบห้าปีไป นะครับวงเล็บสามคือการหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังบุคคลใด จะเห็นได้ว่าวงเล็บสองเนี่ยนะเอาตัวบุคคลอายุกว่าสิบห้าปีไปเนี่ยให้ท่านสังเกตต่อไปว่าถ้ามันเป็นผู้เยาว์แล้วอายุเกินกว่าสิบห้าแต่ไม่เกินสิบแปด นะครับมันก็จะไปผิดมาตราสามร้อยสิบแปดก็คือเรื่องของพรากผู้เยาว์โดยผู้เยาว์ไม่เต็มใจไปด้วย นะ โอเคเนาะส่วนวงเล็บสามก็คือหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังบุคคลใดอันนี้ก็คือไม่เต็มใจนะฮะมันก็จะไปผิดสามหนึ่งศูนย์ด้วยในตัวนี่แหละครับเวลาค่าไถ่มาเนี่ยมันจะไม่มาเดี่ยวๆนะมันจะมาเนี่ยแบบเนี้ยกับเรื่องพรากแล้วก็เรื่องของกักขังหน่วงเหนี่ยว นะ เข้าใจเนาะอันนี้คือองค์ประกอบคือกระทำอย่างใดหนึ่งต่อไปนี้หนึ่ง สอง สาม ทีนี้ตัวบทก็บอกต่อไปว่า ด้วยวิธีหนึ่งวิธีใดต่อไปนี้ นะไม่ว่าใช้อุบายหลอกลวงขู่เข็นใช้กำลังประทุษร้ายใช้อำนาจครอบงำผิดครองธรรมหรือใช้วิธีข่มขืนใจด้วยประการอื่นใดอันนี้คือไม่เต็มใจ นะครับ แล้วก็ต้องมีเจตนาพิเศษเนาะผู้ใดคือเพื่อให้ได้มาซึ่งค่าไถ่ไงตัวบทเขียนตั้งแต่แรกเลยผู้ใดเพื่อให้ได้มาซึ่งค่าไถ่เห็นไหมดังนั้นเนี่ยความผิดฐานเรียกค่าไถ่นะครับ ท่านจำไม่ง่ายนะ แค่ คิดก็ผิดแล้วหมายว่าจับมา แล้วคิดอะว่าจะเรียกค่าไถ่ แค่คิดก็ผิดแล้วนะเพราะว่าเขาเขียนว่าผู้ใดเพื่อให้ได้มาซึ่งค่าไถ่ไงแม้ว่าจะยังไม่ได้ค่าไถ่นะ แต่ว่าจับมาเพื่อ จะเรียกค่าไถ่อะเห็นไหมแค่คิดก็ผิดแล้วนะครับสามหนึ่งสามเนี่ยนะโอเคนะองค์ประกอบภายในก็คือ เจตนาธรรมดาแล้วก็เจตนาพิเศษก็คือเพื่อให้ได้มาซึ่งค่าไถ่ เห็นไหมแม้ว่าจะยังไม่ได้เรียกหรือว่าแม้จะเรียกแล้วแต่ยังไม่ได้ค่าไถ่ก็เป็นความผิดสำเร็จแล้วนะครับเพราะว่าตัวบทบอกว่าผู้ใดเพื่อให้ได้มาซึ่งค่าไถ่ไงแต่นี่แค่คิดก็ผิดแล้วในเรื่องของสามหนึ่งสามส่วนสามหนึ่งสามมีวรรคสองเนาะแต่ว่าถ้า มีการสาหัสเกิดขึ้นเนี่ย โดยไม่ต้องเกิดจากการทรมานหรือทารุณโหดร้ายก็ได้นะครับเห็นไหมถ้าเกิดอันตรายสาหัสขึ้นกับบุคคลที่ถูกเอาตัวไปเนี่ย นะครับหรือถูกหน่วงเหนี่ยวกักขังเนี่ย นะก็ต้องมาตอบที่วรรคสองด้วยนะครับ อีกกรณีหนึ่งของวรรคสองก็คือเป็นการกระทำโดยทรมานหรือโดยทารุณโหดร้ายจนเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำนั้นเนี่ยรับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ นะครับส่วนวรรคสามของสามหนึ่งสามคือเหมือนเป็นผลที่ทำให้ต้องรับโทษหนักขึ้นนะก็คือว่าถ้าเขาตายอะนะครับอันนี้ต้องมาตอบที่สามหนึ่งสามวรรคที่สาม อายุกว่าสิบห้าแต่ไม่เกินสิบแปด โดยหลอกลวงขู่เข็น ไม่เต็มใจอ่ะแบบนี้ก็จะผิดสามหนึ่งสามวงเล็บสองถ้าพรากไปเพื่อหน่วงเหนี่ยวกักขัง ก็เป็นวงเล็บสามใช่ไหมแล้วก็จะผิดสามหนึ่งแปดด้วยกรณีพรากผู้เยาว์โดยผู้เยาว์ไม่เต็มใจไปด้วย นะครับโอเคเนาะนะครับเจตนาพิเศษพรากไปเพื่อจะชำเราแม้ยังไม่ชำเราแต่ถูกจับได้ก่อนก็มีความผิดแล้วนะผิดผิดทันทีที่คิด โอเคนะฮะเข้าใจเนาะนะครับเพื่อไงเขาใช้คำว่าเพื่อนะครับเพื่อการอนาจารนะครับเพื่อเนี่ยเช่นพรากไปชำเราอ่ะแม้จะยังไม่ชำเรานะแต่แม้คิดอ่ะแค่คิดก็ผิดแล้ว นะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตเล็กๆไว้ฝากไว้ด้วยนะตรงนี้ ถัดไปคือสามหนึ่งแปดกับสามหนึ่งเก้า นะครับสามหนึ่งแปดกับสามหนึ่งเก้าเนี่ย ประโยคแรกเหมือนกันเลยคือผู้ใดพรากผู้เยาว์อายุกว่าสิบห้าปีแต่ไม่เกินสิบแปดปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเหมือนกันเลย จุดต่างมีจุดเดียวคือ สามหนึ่งแปดเนี่ยเป็นกรณีที่ผู้เยาว์นั้นเนี่ยไม่เต็มใจไปด้วยนะสามหนึ่งแปดเป็นผู้เยาว์นะ สามหนึ่งเจ็ดเนี่ยเป็นพรากเด็กสามหนึ่งแปด สามหนึ่งเก้าเป็นผู้เยาว์นะครับผู้เยาว์คืออายุกว่าสิบห้าปีแต่ไม่เกินสิบแปดปี สามหนึ่งแปดคือไม่เต็มใจ สามหนึ่งเก้าคือเต็มใจสามหนึ่งเก้าเนี่ยนะครับจะผิดก็ต่อเมื่อ ได้ทำเพื่อหากำไรหรือเพื่อการอนาจารนะสังเกตนะสามหนึ่งแปดมีสามวรรคแต่สามหนึ่งเก้ามีแค่สองวรรคเพราะสามหนึ่งเก้าจะผิดก็ต่อเมื่อ พรากเด็กขอไปพรากผู้เยาว์อายุกว่าสิบห้าแต่ไม่เกินสิบแปดไปโดยเต็มใจไปเพื่อหากำไรหรือเพื่อการอนาจาร นะครับโอเคนะสังเกตเนาะความผิดตามสามหนึ่งเก้าเนี่ย จะสำเร็จก็ต่อเมื่อมีเจตนาพิเศษคือเพื่อหากำไรหรือเพื่อการอนาจารนะครับเข้าใจเนาะไม่เช่นนั้นถ้า พากไปโดยเต็มใจแต่พาไป พาไปใช่ไหมไหว้พาไปกราบอย่างเงี้ยก็ไม่ได้หากำไรใช่ไหมไม่ได้การอนาจารนะครับก็ถือว่าขาดองค์ประกอบความผิดอันนี้ต้องดูให้ดีในสามหนึ่งเก้า นะครับเข้าใจเนาะแต่ถ้าเป็นสามหนึ่งแปดเนี่ยพรากผู้เยาว์ไม่เต็มใจ ก็ถือว่าผิดเลยตามสามหนึ่งแปดวรรคแรกนะแล้วก็ ท่านดู อันนี้เหมือนกับที่ดรบอกเนาะอย่าลืมดูตรง วรรควรรคสามของสามหนึ่งแปดไปด้วยนะว่าถ้ากรณีพรากผู้เยาว์โดยผู้เยาว์ไม่เต็มใจแล้ว ทำเพื่อหากำไรหรือเพื่อการอนาจารเนี่ยนะครับก็จะต้องมาตอบที่วรรคที่สามของสามหนึ่งแปดเข้าใจเนาะแต่ถ้าเป็นสามหนึ่งเก้าเนี่ยจะไม่มีวรรคสามนะเพราะเหมือนเอา วรรคที่สามเนี่ยมาเป็นเจตนาพิเศษที่เป็นองค์ประกอบในส่วนของสามหนึ่งเก้าซะแล้ว นะก็ไม่มีอะไรครับในส่วนของพรากเอาแค่ตัวบทพอนะทีนี้สุดท้ายสาหัสนั้นเนี่ยนะฮะมีอะไรบ้าง นะก็จะมีไล่เรียงวงเล็บไปเนาะวงเล็บแรก ตาบอดหูหนวกลิ้นขาดเสียคานประสาท ตาบอดหูหนวกลิ้นขาดเสียคานประสาทนี่คือสาหัสตามวงเล็บหนึ่งนะอนุมาตราที่หนึ่งตาบอด ถามว่าบอดข้างเดียวถือเป็นสาหัสไหม บอดข้างเดียวก็ถือเป็นสาหัสแล้วครับถูกไหมหูหนวกข้างเดียวก็ถือเป็นสาหัสแล้ว นะลิ้นขาดเสียคานประสาทเสียคานประสาทคือเสียความสามารถในการ ดมกลิ่น นะครับเสียความสามารถในการ รับกลิ่นนะครับเรียกว่าเสียคานประสาทนะอันนี้คือประเด็นตามวงเล็บแรกไม่มีอะไรจำไว้แล้วกันว่าตาบอดแม้เพียงข้างเดียวก็สาหัสครับแต่ถ้าเป็นตาพร่าเฉยๆตาพร่ามัวเฉยอันนี้ไม่ใช่สาหัสนะเพราะว่าพร่ามัวมันไม่ใช่บอดไงแต่บอดเนี่ยกับสามร้อยสามอาจจะเกิดซ้อนกันได้ นะถ้าว่าผู้กระทำเนี่ยประสงค์ต่อผลหรือเล็งเห็นผลว่า จะทำให้หญิงแท้งลูกก็ย่อมผิดตามสามร้อยสามอีกบทหนึ่งด้วยตัวอย่างเช่น ซ้อมทำร้ายร่างกาย ทำทุกส่วนต่อยท้องด้วยแบบนี้ก็จะผิดทั้งสองเก้าเจ็ดวงเล็บห้าแล้วก็สามร้อยสามวรรคหนึ่งถือว่ามีทั้งเจตนาทำร้ายแล้วก็มีเจตนาทำให้แท้งด้วย นะครับเข้าใจเนาะก็ฝากประเด็นตรงนี้ไว้ถัดไปถัดไปวงเล็บเจ็ดครับ วงเล็บเจ็ดเป็นเรื่องของทุพพลภาพหรือป่วยเจ็บเรื้อรังซึ่งอาจถึงตลอดชีวิตฟังนะทุพพลภาพหรือป่วยเจ็บเรื้อรังซึ่งอาจถึงตลอดชีวิต ทุพพลภาพหมายถึงอะไรหมายถึงหย่อนความสามารถครับประกอบการงานไปจากภาวะปกติซึ่งอาจถึงตลอดชีวิตนะคือหย่อนความสามารถไปอาจถึงตลอดชีวิตอ่ะ อันนี้คือ มันอาจจะไม่ได้หนักมากนะแต่ว่ามันส่งผลถึงตลอดชีวิตอ่ะเช่นถูกทำร้ายจนขาเป๋เนี่ยเดินไม่ได้ตลอดชีวิตอันนี้จะมาเข้าวงเล็บเจ็ด เดี๋ยวจะเปรียบเทียบกับวงเล็บแปดให้ดูนะครับส่วนป่วยเจ็บก็คือมีผลเกิดแก่กายหรือจิตใจนะที่ต้องรักษาพยาบาลแก้ไขเพื่อให้กลับมาสู่ภาวะปกติซึ่งอาจเรื้อรังนะครับไม่อาจรักษาให้ฟื้นคืนดีได้